สวัสดีครับร้านมาร์ยองครับวันนี้จะมาแนะนำกระทะราคาถูก เพราะว่าเป็นกระทะที่ผลิตในประเทศไทยครับและ ก็ที่สำคัญตัวนี้สั่งตรงจากโรงงานเลยเป็นขนาด 11 นิ้วนะครับแบบนี้เลย ครับเป็นเหล็กจริงๆนะครับเนี่ย ใช้เคาะได้เลยแล้วก็ฝาเนี่ยครับเป็นฝาที่ผมโชว์และลูกค้าล่วงไม่ต่ำกว่านับไม่ถ้วนนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่เราก็ยังใช้โชว์อยู่นะครับทีนี้มันมี2ขนาดนะครับเป็นกระทะขนาด 11 นั้นเพื่อนๆเลือกเอาตามใจชอบเลยในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทำอาหารทานเองจะทำให้เราประหยัดได้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจกดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ